Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม FarSky นะครับ เฮ้ยเงินเงิน มีเงิน loot ก่อนเบย เก็บเงินนะครับ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจำไม่ได้แล้ว อืม เสียงอะไรไอ้จอร์ดเออไม่เอานะ ก่อนอื่นต้องสร้างบ้านก่อนครับ เฮ้ยตรงนี้เหมืองน้ำมัน จองไว้ก่อนจองก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยขุด กดแท็บดูครับ ตอนนี้ออกซิเจนเรานะครับ สามารถดำได้กี่เมตรวะ มันไม่มีบอกด้วยแฮะ งั้นเอ้ยตรงนี้มีทองด้วยครับ โอเคกันบ้านผมเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันรู้สึก ปลอดภัยหายห่วง หรือเปล่าวะ ไม่เอาดีกว่าครับตรงที่โล่งๆนะครับ นี่ประมาณตรงนี้ โอเคสร้างเลย กลุ่ม แล้วก็เข้าไปสูดอากาศหน่อย อากาศลดครึ่งแล้ว เออ มีโต๊ะคราฟด้วยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องคราฟ อันนี้ก่อนเลยครับ พวกตู้แล้วก็มันจะคราฟไปแบบว่าเป็นส่วนเป็นส่วนไปครับ ใช้ iron นะครับสิบห้ารู้สึกนะครับ จะเป็นก้อน iron หรือเปล่า ไม่รู้แฮะว่าจะไปหามันจากไหนดีล่ะเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเงินอีกแล้ว เงินนี่เยอะเยอะ โอ้ได้ตั้งร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย เนี่ย เก็บไปสิบห้า เอ้ยเก็บไปสักสามสิบแล้วกันนะเพราะว่าเราต้องคัดสักสองสามชิ้นก่อน ส่วนอย่างอื่นนี่เดี๋ยวค่อยก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ต้องคราฟโต๊ะคราฟก่อน คราฟโต๊ะคราฟต้องคราฟเป็นอาวุธก่อนอ่ะคราฟมีดก่อนสักเล่มสองเล่ม ไว้ป้องกันตัวผมเกมนี้อันตรายสุดก็ฉลามนี่แหละนะ โหดร้ายมากครับ มันง่าไปแดกทีนี่แบบ เลือดฟุ้งกระจายต้องหาเบนเดดมาอีก โอเค ครบสามสิบแล้ว จริงๆก็กะจะขุดให้นานกว่านี้นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะน่าเบื่อเกิน นี่ อันนี้น่าจะเป็นโซนเกี่ยวกับถังนะครับ พวกอุปกรณ์สวมใส่ ส่วนอันนี้น่าจะเกี่ยวกับอาวุธละมั้ง นี่ไง เวปเป้นนะครับ กับ พวกชุดสวมใส่ โอเค เอามาก่อนสองชิ้น ทีก็อนาถเหลือเกิน <laughs> ที่วางของ นะอาวุธนี่มีด ต้องใช้ iron แปด ส่วนนี้เป็นปืนนะผม ปืนฉมวกอะนะครับ ใช้แร่เงินสิบสองแล้วก็ทองหนึ่งก้อน ส่วนนี้เป็นลูกฉมวกครับ เป็นลูกกระสุนนะ อันนี้เป็นถังแก๊สนะครับ อันนี้สามารถดำได้อ่าสองร้อยห้าสิบเมตร อันนี้สามร้อยห้าสิบเมตร อันนี้สามร้อยห้าสิบเมตร บวกกับป้องกัน damage นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ชุดนี้ damage ป้องกัน ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ส่วนอันนี้ถังออกซิเจนนะครับ สามารถดำได้ สาม นาที อันนี้ ห้า นาที อันนี้ เจ็ด นาที เจ็ด นาทีน่าสนแฮะ แต่ว่าไอ้แร่ม่วงนี่ไปหามาจากไหนแล้วเนี่ย คือผมก็เคยเล่นนะครับ แต่ว่าลืมหมดแล้ว ครับ อันนี้ก่อนเลยครับ มีดก่อนเลย ใช้แค่แปด จำเป็นมากมีดเนี่ย มันเป็นอาวุธป้องกันตัวพื้นฐานนะครับ อืม ตกใจนึกว่าฉลามมาแล้ว โอเค ถูไถไปก่อน แปดใช่เปล่า ผมว่าเอาสักยี่สิบเลยแล้วกันนะครับ เอ้ย ผมว่าเอาไว้เยอะๆไปเลยแล้วกันนะครับ ขี้เกียจมาขุดเรื่อยๆแล้ว โอเค โอ้ย นะครับ ขุดมาได้ เจ็ดสิบห้า กับอีกสิบห้า นับรวมๆแล้วก็คือ เก้าสิบ อะไร โอ้ย ตอนนี้อยู่ได้อีกหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับ โอ้ อากาศบริสุทธิ์ ต้องมาสูดอากาศนะครับ ไม่งั้นจมน้ำตาย เอามีดก่อนเลย นี่ มีดมาไว้ช่องนี้ ช่องเก็บของเอาไว้ช่องนี้ก่อนละกันนะครับ ต่อไปก็เป็นที่ขุด แบบขั้นสองครับ แบบขุดไวขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้ก็เป็นแบบเดิมครับ เพียงแต่ว่ามันสามารถคราฟได้ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับ เอ่อ ที่เป็น เป็นเรือ คล้ายๆเรือครับ เรือใต้น้ำอ่ะ เรือสำรวจอ่ะ นะครับ เป็นลำเล็ก แล้วก็ให้คนมันเกาะไปครับ เกาะแล้วก็ให้มันพาไปอ่ะ ประมาณนั้นแหละ นะครับ ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเบนเดย์ครับผมไปหาสาหร่ายมันหรือไงเนี่ย ทำเป็นเบนเดย์ ออกซิเจน น่าสนเว้ย แต่ว่าต้องไปขุดทองก่อนนะครับ ต้องหา <laughs> ต้องหาเพื่อนกีเอาไม่ใช่ละ อุบาท นี่ครับ แหวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับได้สองอย่างนะครับ ตอนนี้ ต้องครับถังออกซิเจนก่อนเลย เพราะว่ามันจะได้อยู่นานๆนะครับ ตั้งสามนาทีเนี่ย เอ ไหนว่านี่ แล้วก็ดำได้อีกสองร้อยห้าสิบเมตร อืม ผมว่าเราครับอันนี้เลยจะดีกว่านะครับ ไปหาแร่เงินมาด้วย รู้สึกว่าจะหาไม่ยากนะครับ หาไม่ยาก หาไม่ยาก ส่วนแร่อันนี้ต้องดำลงไปลึกแน่นอนครับผม แล้วก็หายากด้วย อืม ชุดก็ไม่จำเป็นก่อนนะครับ อยากได้อันนี้ด้วยนะครับ มันสะดวกดี แต่ก่อนอื่นเลย เบนเดดก่อนดีกว่า ตอนนี้เราสามารถดำได้ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ถ้าเกิดดำลงไปลึกมากกว่านั้นเนี่ย เราก็จะตายนะครับ เพราะว่าเราทนแรงดันน้ำ เดี๋ยวลิ้นพัน เพราะว่าเราทนแรงดันน้ำไม่ไหวนะครับ หน้ากากเนี่ยแตกนะครับ พอแตกปุ๊บเราก็จมน้ำตายไง อืม มีกล่องด้วย กล่อง มันเป็นเศษซากเรือนะครับ ที่ว่าจม แล้วก็เหมือนกับแค่ของ drop <laughs> อุ้ย drop เยอะจุงเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ กระโดดนี่ ได้อะไรมาด้วยเนี่ย ได้สิ่งปลูกสร้างมาครับ แล้วก็กระจก กับสาหร่ายลบค่า hungry ไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อแต่ค่าการหิวมันดูตรงไหนแล้วเนี่ย ลืมแล้ว ค่าการหิว อ๋อนี่ไง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ hungry สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ยังถือว่าได้อยู่ ยังอยู่ได้อีกสักพักก่อนนะครับ ตรงนั้นก็ไม่ต้องรีบกินก่อนก็ได้ ปึ๊บ นี่ เฮ้ยแร่หนึ่งก้อน โอ้ เราต้องการเยอะเลย เราต้องการอีกสิบสี่ก้อนนะครับ ไปหาจากไหนล่ะเนี่ย คงอีกนานนะครับ กว่าจะได้ไอหินแร่นี้ เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนนี้อีกนานนะครับ เราก็ต้องคราฟหน้ากากขั้นเทพด้วย ซึ่งหน้ากากขั้นเทพนี่ต้องหาแร่เงินก่อน เฮ้ย นี่มันที่ปลูกซีด แหม กับแร่ไอรอนยี่สิบเอ็ด โอ้ ดี จะได้ไม่ต้องเปลืองแรง โอเค ตรงนี้รูดมาแล้ว ต่อไปก็เหลือแต่หาแร่เงินนะครับ ไปจำบ้านด้วยนะเว้ย เดี๋ยวหลง <laughs> หลงลืมกด อ๋อ กด เอ็ม โอเค ดูได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเคยเล่นนานแล้ว อาจจะหลงหลงลืมลืมบ้าง โอเค ลงใต้น้ำ ตอนนี้ความลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เมตรนะครับ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เธอดำลึกกว่านี้ <laughs> ดำลึกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่มีตายแน่นอนนะ มีตาย ต้อง save my life สุดๆ มีกระจก อืม แล้วก็ที่ปลูก seed เนี่ยเป็นกระถาง ตรงนี้มีหนึ่ง แล้วก็ทองด้วยฝั่งนู้น กล่องอยู่ไหนวะ กล่องมันอยู่ข้างบนแน่ๆเลยครับ นี่ เฮ้ย มี seed seed หรือเปล่า seed กับผมแครอทด้วย โอ้โห เราจะสร้างนวัตกรรมใหม่นะ ปลูกแครอทใต้ท้องทะเล เคยได้ยินไหมครับ แน่นอนว่าไม่มีครับผม ผมนี่แหละจะเป็นเจ้าแรกนะครับ เจ้า เจ้าแรกที่ปลูกแครอทใต้ท้องทะเลนะครับ โหดปะละ เอ้ย เมื่อกี้มันขึ้นเตือนบอกแล้ว ออกซิเจนจะอยู่ได้อีกแค่ประมาณหนึ่งนาทีครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านก่อนนะ ไม่งั้นขาดอากาศตาย เหมือนปลาขาดอากาศ ไม่เอานะ ส่วนแร่เงินนี่มันต้องอยู่ลึกลงไปอีกแน่ๆเลยครับ ผมว่าเราคงต้องครับหน้ากากให้สามารถดำได้ลึกมากกว่านี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันดำได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบไง เลยดำได้ไม่ลึกเท่าไหร่ ส่วนแร่เงินมันน่าจะอยู่ลึกกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะ หรือไม่ก็อยู่ประมาณเกือบๆครับ ตอนนี้ฮังกรีหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็อยู่ได้อีกสักพักก่อนนั่นแหละ โอ้ยสูบอากาศก่อน หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เอ้ยเพิ่มไวยังไหม ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็หิวไวยัง นะ กินก่อนแล้วกันนะงั้น ลดไปสอง ลดไปสอง ลดไปสี่ มีห้าสิบแปด อ่ะโอ้อยากครับ เออช่างเถอะ ถูๆไถๆไปก่อนตอนนี้ อ่าตอนนี้ดำได้สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ รู้สึกจะดำได้เพิ่มอีกหรือเปล่า ไหนละ ดำได้อีกอ๋อไม่ไม่ไม่ มันต้องคราฟถังนี่ไง ถังออกซิเจนดำได้สามนาทีจัดไป ใส่ไว้อ่าตอนนี้หลอดก็เพิ่มมาแล้วนะครับ หลอดออกซิเจนจะลองดูนี่ครับตรงนี้ครับตรงเนี้ยที่เป็นเส้นหลอด ตรงที่เป็นแถบเมนูอะครับนี่ครับลองดูนะครับที่เป็นสีฟ้าอันนั้นจะเป็นหลอดอากาศนะครับ หลอดออกซิเจน ส่วนนี้เป็นพวกอะไรทั้งนั้นเลย อ่าอันนี้ มันของอะไรวะ อ๋อเป็นพวก เหมือนกับเครื่องไม้เครื่องเรือนนะครับแล้วก็กล่องแล้วก็กล่องเก็บของนะครับ โอเคเรามาขยายพื้นที่ก่อนดีกว่าดังนั้น นี่ อะจ๊ะลวง ขยายพื้นที่ก่อนมันขยายไงแล้ววะ ลืมแล้ว เฮ้ยไม่ใช่รีมูฟไอชิบหาย ไอ จะวางบล็อก อ๋อคลิกวางได้เลยนะครับโอ้ลืมลืม เออ มีบล็อกอยู่เจ็ดแล้วตอนนี้ต้องขยายบ้าน เอาแบบกว้างๆไปเลย <laughs> เรามีแค่นี้แหละเอออนาถ เอ้ยปืนฉมวก ครับได้แล้ว จัดไปครับปืนฉมวก บางทีมันก็จำเป็นนะ อันนี้ damage สามอันนี้ damage ห้าบวก critical hit ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เรามีอันนี้อยู่สิบสองนะ จะไป สิบสองชิ้นก่อนก็พอครับ ส่วนอันนี้เอามาสัก เอ่อ โอ้โหเกลี้ยง ไม่เอาดีกว่า <laughs> เก็บไว้อ่า ไปหาแร่เงินก่อนดีกว่าตอนนี้สามารถดำได้ลึกแล้วนะครับแล้วก็ดำได้นานขึ้น งั้นไปฝั่งนี้เลยแล้วกัน เมื่อกี้เหมือนเห็นหลุมลงไปอีก มันไง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยค่าความหิว เดี๋ยวๆต้องเฉือนนี้ก่อนนะครับนี่เอามาครับเป็นเบนเดด โอ้ได้ยากจัง ไอสาหร่ายที่มันมันไม่ใช่ผุยผงเนี่ย ไปกินได้เปล่า โอ้ชิบหายจะหิวตายแล้วเนี่ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้ย โอเคงั้นนี่ไง ลึกลงไปดำลงไปได้นะครับส่วนเงินนี่เอาไปซื้ออะไรนี่ก็จำไม่ได้แล้วนะ เอ้ยรู้สึกว่าเราจะมีการเรียกเครื่องโดรนด้วยนะครับเป็นเครื่องโดรนมันจะสุ่มนะครับแล้วก็หายากมากด้วย แต่มันก็จะคอยช่วยเหลือเรานะครับช่วยเหลือเช่น เวลาเรากำลังลำบากกับการเจอฉลามอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะช่วยนะครับจะช่วยโจมตีฉลามอะไรเงี้ย นะครับเฮ้ยตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้ว ต้องดูให้ดีด้วย เกินสองร้อยห้าสิบมีตายนะจ๊ะ มีตายนะพี่ ร้อยแปดห้าแล้ว <laughs> อุ้ยไม่กล้าดำลงต่อเลยเว้ยขึ้นดีกว่าไม่เอาใครยังไม่พร้อม มันต้องมี เพราะว่าลึกลงไปเนี่ยมันจะมีมันจะข้ามขั้นเลยครับมันจะมีก้อนแร่อ่าก้อนแร่สีม่วงอ่ะนะครับ มันจะมีแบบขั้นหนึ่งขั้นสองกับขั้นสามครับผมขั้นสองเนี่ยจะมีพวกแร่ทองแดงครับผมส่วน ขั้นสามเนี่ยจะเป็นพวกแร่ม่วงนะครับซึ่งเรายังอ่ะ เจอแล้ว เจอแล้วแร่เงินเอ้ยแร่ทองแดงนี่ copper อืมเอาไว้เยอะๆไปเลยครับจำเป็นมาก โอเคได้มาห้าสิบก้อนแล้ว ก่อนก็พอครับตอนนี้ความอยู่แปดแปดแล้วจะตายแล้วต้องล่านี่เนื้อปลา เอาปลามาแดกก่อน ล่าอีกล่าอีกเฮ้ย ไอ้นั่นตัวอะไร <laughs> จิ้งเหลนเหรอ โอ้ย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 ว่ายขึ้นก่อนไอชิบหาย อย่า อ้าโอ้ยเฮ้ยอย่าตายแล้ว ไม่ ไว้แหละปล่อยไปเถอะโอ้ย โอ้โหจิ้งเหลนชัดๆไม่เอา อ้ารีบกระโดดเลยแล้วเออกระโดดเหนื่อยแล้วต้องพักก่อน อึ๊บได้อีกสองอีกหนึ่งครั้งอึ๊บเอ้ยโอเคโอ้ โอ้ย เฮ้ยกินเนื้อก่อนเนื้อมาสองชิ้นนะครับ ลดความความหิวไปสี่เปอร์เซ็นต์เออ <laughs> ก็ยังดีเออเพิ่มเลือดด้วยนิดหน่อย โอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ผมว่าเราไปล่าเหยื่อข้างบนดีกว่าน้ำลึกนี่มันยังไม่เหมาะกับเราครับ ชุดเกราะยังไม่มีเลย ไปนี่มีแต่ตายกับตายครับ อย่างนี้ต้องล่าโลมา โอ้หวังสูงไป ไม่เอาดีกว่าครับ ฆ่าพวกปลานี่ดีกว่านะครับ นะ เราฆ่าสัตว์เล็กไปก่อนนะครับ อืมส่วนส่วนฉลามนี่คงไม่ต้องหวังเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะมาหาเราเองเนี่ยพวกเราฟันปลาเนี่ยแล้วเลือดมันจะฟุ้งกระจายไง ไอ้จอร์จเขาเรียกฉลามอะไรนะฉลามอย่างนี้เนี่ย แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ทำร้ายเราก่อนนะครับ หวังว่านะหวังว่านะ หวังว่านะโอ้โหไอ้ไอ้หอก บักจอร์จหอก เฮ้ยอืมเอาดิ เอ้ยสองตัว โอ้เวรกรรม พระเจ้าจอร์จมันสวยมาก เดี๋ยวหาทางกลับบ้านก่อน บ้านตูอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่หลอนหน้าฝั่งนี้มันต้องอยู่ฝั่งนี้ นี่ตรงไปเลยฝั่งนี้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหโฉบไวมากอ้า ไม่อย่าเพิ่งตาย โอ้ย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 เลือด เลือดจะหมดแล้ว เอาเหี้ยมาพี่จาง ตายแน่ๆเลยคลัช เฮ้ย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 โอ้ย เออโดนปลาตอด ไม่เป็นไรครับดีที่ว่าเราตายแล้วเราก็มาเกิดบ้านนะครับแล้วก็จะมี mark mark บอกด้วยว่าเราตายตรงไหน นี่ไง <laughs> เป็นไม้กางเขนเลยเชียว โอ้ย ต้องว่ายกลับไปเอาอีกครับใกล้ๆนี่เองอ่ะนี่ครับอามีน โอ้โหของเพียบ เอ้ยปืนนะช่องสองมีดนะช่องหนึ่งที่ขุดช่องสาม จัดเรียงไว้ในหัวเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือ <laughs> มัวมัว เทคออเลยอ่ะ ท่อค่อยไปเก็บ โอเค กระเบนเออจะ กลับบ้านดีกว่าแต่งั้น ฉลามเองไม่ต้องยุ่งนะ เดี๋ยวเองมีเหลือง เราใช้ปืนไม่ทันแหละ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อต้องนี่ก่อนนะครับเลือกคำสั่งใช้ ลูกกระสุน นี่โอเค ปุ๊บชึกเอื้อกระเบน ชึบเอื้อนั่นฉลามมาแล้ว มันได้กินเลือดนะครับ ได้เนื้อซูชิบวกห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห โอ้ยเลือกผิดเออมึงมา มึงเข้ามา มึงเข้ามา เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ยหลุนใจจะขาด ศูนย์เปอร์เซ็นต์อุ้ยเกือบแดกแล้วไงเมื่อกี้ สร้างชุดนี้เลยครับ สร้างชุดก่อนเลยครับป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดไป เป็นเดทด้วยเยอะๆเลย เออแล้วก็เรือ นี่ เรียบร้อยเอ็งมา มาเลยเอง กินก่อนดีกว่าเพื่อเพิ่มเลือด โอเค <laughs> นิดเดียวอย่างนี้อย่าเพิ่มดีกว่าแล้วก็ติดกระจกด้วยครับจะได้มองเห็นวิวด้านนอกหน่อย เดี๋ยวพี่แกมาตอนไหนเราไม่รู้ นี่เอาติดให้มั่วติดให้ทั่วเอ้ยติดประมาณนี้ก็พอครับ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมีแผนที่จะขยายอีกนะครับเดี๋ยวมันจะเปลืองเปล่าๆอืมลืมปลูกซีด มีไว้แต่ไม่ปลูกไอไป นี่ใส่ไปแล้วแล้วก็รอวันเวลา วันเวลามันจะโต ส่วนนี้บรืดไปแล้ว เย้เรามีเรือแบบเอ่อแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้ ผมเรียกว่าเรือแบตเตอรี่เลยกัน <laughs> เออห้าสิบโอ้โหรถโคตรไวเลยครับถึงมันจะดีก็เหอะ มันจะไวขึ้นนะครับตัวเราเนี่ย โอเคสำหรับเกม FarSky part นี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ